สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับมีเนื้อหาของดาบพิฆาตอสูรซีซั่น2ภาคย่านเริงรมย์นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเลยที่ผมจะมาอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนได้รู้กัน ซึ่งข่าวสารในคลิปนี้นะครับก็คือดาบพิฆาตอสูรภาคย่านเริงรมย์เนี่ย กำลังจะมีพากย์ไทยครับทุกคนก็อาจกำลังสงสัยนะครับว่า
ฮะ ของญี่ปุ่นยังไม่มาเลยนี่ แล้วพากย์ไทยจะมาแล้วอย่างนั้นเหรอ
ซึ่งก็เป็นข่าวสารที่ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวสารแบบหลุดๆหรือเปล่าเพราะว่าทางเพจของการ์ตูนคลับเนี่ย ก็ได้ไปคอมเมนต์ในเพจของขอบสนังนะครับ ซึ่งก็เป็นโพสต์ที่เป็นเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรพากย์ไทยนี่แหละว่าเขาเนี่ยก็ได้มาอัปเดตข่าวสารกันและผมก็ได้เอาเนื้อหาจากตรงนี้แหละมาพูดในคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณจากเพจขอบสนังมากๆเลยซึ่งก็เข้าเรื่องนะครับซึ่งเพจของการ์ตูนคลับเนี่ยก็ได้มาคอมเมนต์ว่า
จัดให้แบบอลังการแน่นอน <laughs>
ซึ่งผมก็คิดว่าเหมือนเป็นการออกมาบอกแบบเล็กๆน้อยๆครับซึ่งพากย์ไทยครั้งนี้ครับทีมพากย์เนี่ยก็ต้องเป็นทีมของการ์ตูนคลับอย่างแน่นอน ซึ่งก็ได้มีบอกมาว่าจะพร้อม on air นะครับพร้อมกับญี่ปุ่นซึ่งหลักการเนี่ยผมคิดว่าตอนหนึ่งของญี่ปุ่นออกมาและพากย์ไทยก็น่าจะทำตามนะครับเหมือนกับ One Piece One Piece นะครับซึ่งสำหรับใครนะครับที่รอวันประกาศนะครับซึ่งก็จะเป็นวันเสาร์นี้แหละซึ่งผมก็น่าจะลงคลิปนี้วันศุกร์ไม่ก็วันเสาร์นะครับซึ่งถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ยก็คือวันนี้นะครับแต่ถ้าวันศุกร์เนี่ยก็คือพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเดือนตุลานี่แหละซึ่งสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าดาบพิฆาตอสูรเนี่ยจะมาตอนไหนนะครับ ซึ่งก็ได้มีคลิปหนึ่งเลยที่ผมได้ทำเอาไว้และยอดวิวเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมกันโอเคนะครับมาสรุปตรงนี้เลยซึ่งดาบพิฆาตอสูรซีซั่น2ภาคย่านเริงรมย์เนี่ยพากย์ไทยนะครับจะมีทีมพากย์โดยทีมของการ์ตูนคลับครับและคาดว่าจะมาพร้อมๆกับญี่ปุ่นเลยนะครับคือแบบไม่ต้องให้รอนานเลยนะครับคือญี่ปุ่นมาเนี่ยพากย์ไทยก็ตามมาเลยนะครับก็คือแบบไม่ต้องให้รอกันเลยสำหรับคนที่ดูแบบซับไทยนะครับแล้วก็อยากมาดูพากย์ไทยเนี่ยก็คงจะพูดว่าจัดมาดิ
จัดมาดิ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีแค่นี้แล้วนะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ